รู้หรือไม่ว่าคุณ มีงูดำตามอยู่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คนลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจ คลิปนี้เป็นตอนที่สาม นะครับ ดวงชะตาของคุณตกตำแหน่งที่ดี ไม่ใช่ไม่ดี งูดำบ่งบอกถึงเพศตรงข้ามครับ ครับ งูดำคืออะไรนะครับ ก็คือสิ่งที่มองไม่เห็น วิญญาณต่างๆนะครับ ที่แปลงกายก็ได้นะ ที่ระบุเอาไว้ว่าแปลงกายมาเป็นงูคอยเฝ้าดูแลลูกเขา นะครับ แต่ว่าเชื่อกันว่าเป็นการเฝ้าดูแล แฟนตั้งแต่อดีตชาติ ครับ โดนกีดกั้น โดนขัดขวาง ไม่ให้ได้ดีได้ดี ครับ เพราะว่ายิ่งรักยิ่งเกลียด ยิ่งรักยิ่งไม่ให้เองได้ดี นะครับ เพราะฉะนั้นสายลายมือกากบาทท่านควรที่จะต้องระวังให้ดี นะครับ ก่อนอื่นสวัสดีพบกับช่องหมอซันสิงโตบินหนึ่งห้าเก้า คลิปนี้เป็นตอนที่สามนะครับ นะครับ ใครไม่ฟังตอนเก่าๆนะครับ ตอนที่หนึ่งที่สองนะครับ ย้อนกลับไปฟังนะครับ นะครับ ตอนที่สามนะครับ เราพูดถึงงูดำยังตามคุณไม่เลิก นะครับ สิ่งเหล่านี้เข้ามาแน่นอนท่านจะรู้ตัวหรือไม่ขึ้นอยู่กับตัวท่าน บางคนอาจจะรู้ รู้เพราะอะไร เพราะว่ามีเซนส์สัมผัสพิเศษ ก็อย่างเช่นคนลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจ ก็ขึ้นอยู่กับบุคคลว่าเป็นกากบาทแบบไหน ถ้าเป็นกากบาทนะครับ ตรงกลางฝ่ามือเลย ขนาดใหญ่ ชัดเจน แจ่มชัด นะครับ เซนส์สัมผัสพิเศษขึ้นมามีสี่เหลี่ยม ตรงเนินเสา นะครับ บ่งบอกได้เลยว่า คนคนนี้เซนส์สัมผัสและสื่อถึงงูดำเต็มๆครับ สิ่งนี้สิ่งเหล่านี้เขาจะคอยกีดกั้น ไม่ให้ท่านได้ดี นะครับ บางคนอย่าเพิ่งดีใจไปนะ นะบอกโอ้มีงูคอยคุ้มครอง คอยปกปักคุ้มครองรักษา จะต้องร่ำรวย จะต้องเฮงแน่นอนครับ รวยก็รวยที่สุด จนก็จนที่สุดครับ ข้าวไม่มีจะกินก็ได้นะนะครับ ก็บอกอยู่แล้วว่างู งูคือเพศตรงข้าม ที่หวงคุณเป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นถ้าท่านนะครับ มีใครเข้ามาจีบแล้วอยู่ดีๆเขาเปลี่ยนไป ไม่รู้ตัว เราต้องตีความทันทีนะ นะครับ เราต้องตีความทันทีกลุ่มของเราสายลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจ ตีความทันที นะครับผม ตีความว่า นะครับ โดนกลั่นแกล้ง นะครับ หรือว่าโดนจิตโดนใจให้ไล่ออกไป นะครับ ก็คือว่าผู้ชายคนนั้นที่เข้ามาจีบคุณอาจจะไม่ดีพอก็ได้ สาวคนนั้นที่เข้ามาหาคุณอาจยังไม่ใช่ก็ได้ มันจะเกิดความ คาดเคลื่อน นะครับผม คาดเดาได้ยากครับ ดวงชะตาแบบนี้ นะครับผม โชคชะตาของท่าน ถ้ามีการหลบหลีกซ่อนเร้น นะครับ บางครั้งหมอดูยังเจาะดวงชะตาไม่เข้า นะครับ นะครับถ้าท่านเป็นหมอดูอยู่เราฟังคลิปนี้อยู่ท่านอาจจะเข้าใจก็ได้ ครับถ้าเป็นคนที่ดูดวงมาเยอะ นะครับอาจจะเข้าใจก็ได้คนเนี้ยดูดวงยังไงก็ดูไม่แม่น ไม่ใช่หมอดูนะครับหมอดูยังไงก็แม่นอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเขามีสื่อของเขาไม่ว่าจะเป็นเล่นการเล่นผีถ้วยแก้วการเปิดไพ่หรือว่าสื่อต่างๆนะครับแล้วแต่หมอดูศาสตร์ไหนก็แล้วแต่ นะครับหมอดูเขาแม่นอยู่แล้วแต่ว่ามันสื่อของคนนี้ไม่ได้ เออ นะครับดูดวงคนนี้ไม่ได้นะครับลองดูดวงคนลายมือกระบาด ท่านดูได้ท่านเจ๋ง ครับท่านดูแม่นท่านเจ๋ง นะครับแล้วมันจะไม่ดูไม่แม่นน่ะ ก็งูดำไงครับ งูดำเขาปิดอยู่ นะครับเราก็เปรียบเป็นคำว่างูดำอาจจะเป็นวิญญาณก็ได้ แต่พวกนี้เขาแปลงกายเป็นงูดำนะครับเขาคอยตามติดคอยดูกล่าวบอกกล่าวเล่าสิบถึงเรื่องราวต่างๆคอยกระซิบข้างหูบอกลูกเอ้ยลูกเอ้ยภัยกำลังจะมา ลูกเอ้ยผู้ชายคนนี้ไม่ดีนะ ลูกเอ้ยผู้หญิงคนนี้ไม่ดี นะครับระวังนะจะมาปอกล่อจะมาล่อลวงลวงหลอก ครับผม มันจะภาวะจิตใจนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าท่านเจอคนดีท่านอาจจะไม่มีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น ก็ในชีวิตไม่มีคนคิดร้ายอ่ะ นะผมแต่ชีวิต สำหรับใครบางคน บอกได้เลยว่ามันเจอเรื่องราวร้ายๆ เส้นวิ่งมามันจบเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวเส้นตัดตลอด ชีวิตตลอดฝ่ามือ ใช่เรื่องไหมเนี่ย นะครับดวงแบบนี้นี่นะ นะครับมันเจาะไม่ได้ทำไมถึงเจาะไม่ได้เขาเรียกว่าผีมันหลอก นะครับอย่างเช่นหมอไพ่นะครับหมอท่านเป็นหมอไพ่นะ นะครับผม นะครับหมอไพ่นะครับก็เป็นเหมือนกันการเล่นผีถ้วยแก้วนะครับถ้าลองเล่นผีถ้วยแก้วดูสินะครับเล่นผีถ้วยแก้ว นะครับหนึ่งมันจะเข้าหมอดู นะครับพวกนี้วิญญาณมันจะเข้าหมอดูนะครับถ้าหมอดูไม่แข็งพอนี่เรียบร้อยโรงเรียนจีนนะครับ นะพวกนี้วิญญาณมันจะเข้าหมอดูถ้าหมอดูเข้าไปเจาะ ดวงชะตาของบุคคลท่านนี้ ก็เหมือนกับเล่นผีถ้วยแก้วครับไพ่เหมือนผีถ้วยแก้ว หมอซันย้ำให้ท่านฟังไพ่เหมือนผีถ้วยแก้วเพราะฉะนั้นถ้าท่านยังไม่พร้อมจะเล่นผีถ้วยแก้ว ท่านก็อย่าเพิ่งจับไพ่ไพ่ยิปซีครับ ครับอย่าเพิ่งจับไพ่เพราะว่าไพ่ ขออัญเชิญดวงวิญญาณ เข้ามาสถิตแล้วถามข้อมูล นี่คือไพ่นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าหมอดูดูดวงให้กับคน ที่มีดวงชะตาแบบนี้ งูดำตามติด นะครับ หมอดูจะต้องแอบเปิดดวงชะตาตัวเองก่อน นะครับถ้าท่านสังเกตดูดีๆหมอดูก็จะแอบดูดวงก่อน ดูดวงให้คนนี้ได้หรือเปล่า แอบดูสิแอบดูได้ป่ะ นะครับก่อนอื่นดูให้ตัวเองก่อนหมอดูก็จะดูกันอย่างนี้ นะครับพอดูแอบดูให้ตัวเองเสร็จปุ๊บ ค่อยมาดูให้กับคุณ ดูดวงให้กับคนที่มีงูดำตาม นะครับผมแต่ถามว่ากันได้ไหม กันไม่ได้หรอก นะครับผมเพราะว่าพวกนี้มันจะเข้ามาที่หมอดูหมอดูถึงเลือกดูนะครับ นะครับแต่ว่าแล้วแต่คนครับบางคนเขาว่าดูดัก ครับไม่กลัวหรอกเข้ามาเลยไม่กลัวนะครับผมก็เรียกว่าคูแรง นะครับแต่ว่าบางทีมันเรา ไม่ได้มีในลักษณะเขาเรียกว่า นะครับต้องนั่งอยู่กับตรงนี้ทุกวันนะครับ คนเราบางคนดวงชะตาไม่เหมือนกันนะไม่ใช่แบบจะต้องอยู่ตรงนี้ทุกวัน นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เข้ามา การเปิดผีถ้วยแก้ว ก็คือการเปิดไพ่นะครับไพ่ยิปซีนะเปิดขึ้นมาดวงวิญญาณสถิตเข้ามาแล้ว เราสามารถสัมผัสถึงงู เข้ามานะครับงูดำตามติด ขอทราบว่าบุคคลท่านนี้จะมีเนื้อคู่หรือเปล่า ถามหน่อยสิว่าไพ่จะบอกหรือไม่ครับ ไพ่ไม่บอกนะ นะครับถ้าเจองูดำใจดีหน่อยนะครับพูดประชด นะครับไพ่ก็จะบอกว่าคนอย่างนี้ไม่มีทางได้มี นะครับไม่มีทางได้มีเนื้อคู่ไม่มีทางเปิดดวงชะตาได้รู้ นะครับเจาะยังไงก็ไม่เข้า นะครับเจาะยังไงก็ไม่เข้าแถมยังจะเล่นงานหมอดูก็คือไพ่กองนั้น นะครับไพ่กองนั้นต้องเอาไปทิ้งครับ นะครับหมอดูต้องเอาไปทิ้งเลยนะครับบางคนบอกโอ้โหนะครับค่าดูร้อยเก้าสิบเก้าแต่ว่าต้องเอาไพ่ไปทิ้งกองเราเป็นพัน นะครับผมเสกมาตั้งนานนะครับทั้งเสกทั้งอัดทั้งเป่าพลัง นะครับผมมันมันดูต่อไม่ได้เลย นะครับเพราะฉะนั้นนะครับท่านก็ต้องรู้ตัวเองด้วยนะนะก็ต้องรู้ตัวเองด้วยนะว่าข้าพเจ้าดวงแรง นะครับไปดูกับหมอดูแล้วหมอดูก็มีสะดุ้งนะ นะบางคนดวงแรงแล้วมีสะดุ้ง นะครับเพราะฉะนั้นนะครับสายในมือกาบาล ก็ต้องเมตตานิดนึงนะเมตตาหมอดูด้วยนะจ๊ะ นะครับเมตตาหมอดูด้วยนะจ๊ะนะครับไม่ใช่ดูเสร็จเลยนะครับผมนะครับหมอดูต้องทิ้งไพ่เลยนะเพราะว่ามันจะดูไม่แม่นอีกต่อไป นะครับให้ล้างพลังแล้วให้ล้างพลังเลย ล้างล้างพลังตามวิชาของหมอดูเลยนะ ครับขออัญเชิญบารมีปู่ท้าวเวสมายังไงก็แล้วแต่นะ นะครับ มันก็ปัดไม่ไป นะครับมันก็ยังแรงอยู่ตรงนั้นเพราะฉะนั้นมันปัดไม่ไปหรอกนะครับสถิตอยู่ที่บนผิวหนังร่างกายนะครับรูขุมขนทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาหมดเลย นะครับผมงูดำถึงน่ากลัวมากเลยครับ และยังเจาะดวงชะตาไม่ให้รู้ นะครับและยังเกิดขึ้นกับบุคคลท่านนี้ก็ยัง นะครับดวงถึงขั้นขึ้นคาน นะครับหมอซันเคยเปิดไพ่ นะครับดูบุคคลท่านนี้เฮ้ย มีงูดำตามเองอยู่อะนะครับแต่ว่าไพ่มันไม่ได้ขึ้นบอกว่าเป็นงูดำนะแต่ตีความไปตามลักษณะที่ว่ามีอะไรบางอย่างตามคุณอยู่แต่ว่ามันเป็นการสื่อสัมผัสอะไรบางอย่างเราก็ตีความตามความรู้สึกนะครับนี่คือหมอดูครับตีความตามความรู้สึกนะครับความรู้สึกมาแบบไหนนั่นแหละนะครับผมเป็นแบบนั้นแหละก็คือเหมือนที่ว่าจะมีกุมารทองกระซิบข้างหูพ่อพ่อคนนี้มีงูคนนี้มีนั่นมีเสือคนนี้มีสิงพ่อพ่อนะเพราะฉะนั้นถ้าท่านเชื่อเรื่องไสยศาสตร์เรื่องการดูดวงท่านก็ต้องเชื่อเรื่องกุมารทองนะนะเพราะว่าคนไทยเรามีกุมารทองคู่กายกันอยู่แล้วนะพ่อของเนี้ยห้ามไปยุ่งกับเขานะนะครับผีมันหวงกระซิบข้างหูนะครับกระซิบทางไหนนะครับอย่าหาว่าบอกกุมารทองจะออกมาพูดนี่นะเลอะเทอะแล้วหมอซันนะครับผมมันมาทางจิตนะครับผมพวกนี้มาทางจิตสายและมือกระบาดมันมีกันอยู่แล้วนะแต่บางคนไม่มีเพราะว่ามันกว้างมากนะสายและมือกระบาดนะบางคนมีอยู่แล้วเรื่องกระซิบเนี่ยพายกระซิบมีจริงๆนะครับหมอซันกล้ายืนยันเลยว่าพายกระซิบมีจริงนะครับเขาจะคอยบอกนะครับแต่ว่าสิ่งเหล่านี้ท่านต้องระวังนะครับพายกระซิบเนี่ยบางทีมันเป็นงูนะครับไปตายเองไปตายนะมันจะเปลี่ยนเป็นในลักษณะนี้ <laughs> มันคือปีศาจครับผมนะผมเพราะฉะนั้นท่านต้องดูด้วยว่าสิ่งเหล่านั้นที่ตามท่านอยู่มันของดีหรือของไม่ดีนะผมถ้าเป็นงูดีก็แล้วไปเป็นคอยปกปักคุ้มครองรักษาก็จะคอยกีดกั้นนะผมเราจะสามารถดูดวงชะตาคนนี้ว่าคนนี้ไม่สามารถมีคู่ได้เพราะว่างูเขากีดกั้นเทวดาตามเองอยู่เว้ยเออเทวดาตามเองอยู่เองโดนงูตามเองไม่มีทางมีคู่ได้ใครเข้ามาหาเองเองเป็นกาลกินีนะครับแต่เราพูดตรงๆได้ไหมเราพูดตรงๆกับลูกดวงเราได้ไหมเราก็ต้องพูดเพราะๆใช่ไหมนะผมเราจะมาบอกว่าเฮ้ยดวงคุณเป็นเจอกาลกินีเข้าไปแล้วนะผมไม่ดวงคุณกาลกินีใครเข้ามานะครับอยู่ใกล้นะพังพินาศหมดพูดอย่างนี้ได้ไหมไม่ได้นะผมจะลูกค้าก็เคาะหัวเราดินะผมไม่ได้เราก็ต้องบอกว่าดวงคุณมีงูตามนะผมแต่ว่างูเนี่ยมันมาดีหรือมาร้ายนะเราไม่รู้นะนะผมแต่ว่าไปอยู่ใกล้ใครเองคนนั้นซวยนะครับอยู่ใกล้ใครคนนั้นซวยนะครับอยู่ใกล้ใครคนนี้ดวงอยู่ดียังไม่เคยเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ดีก็ป่วยไม่ได้มีเกี่ยวกับคาถามนต์ดำอะไรไปโดนอะไรมาไม่ใช่แต่เองเดินเข้ามาเจอคนคนนี้เข้าไป นะครับผมสิ่งเหล่านี้มันมีนะครับผมด้วยสายลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจที่มีงูดำตามติด ครับเขาเรียกว่าเป็นเทพเทวดาแปลงกายมาจำแรงมาครับที่จะมีฤทธิ์ไม่ใช่ผีนะครับ ผีมันไม่น่ากลัวผีอ่ะมันคือสิ่งที่เกิดโรคภัยไข้เจ็บปีศาจหมู่มาร นะครับผมที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บแต่ว่าสิ่งเหล่านี้ที่เข้ามากีดกั้นดวงชะตาเกี่ยวเรื่องความรักไม่ว่าจะเป็นอะไรบางอย่างเนี่ยเกี่ยวกับเพศตรงข้ามงูที่ตามติดมาตั้งแต่อดีตชาติเนี่ย ครับผมเขาเป็นเทวดาครับ นะครับแต่เทวดาแปลงกายเขาเชื่อกันอย่างนั้นนะ นะครับผมเราก็ไม่รู้ว่ามันจะใช่หรือไม่ใช่แต่ว่าได้เชื่อตามตำราเทวดาแปลงกายมาไม่ว่าจะเป็นอะไรครับ ผีเสื้อ ลายผ้ากร นะครับผมสิ่งต่างๆเนี่ยเข้ามาเนี่ยในสถานที่ของท่าน เพราะฉะนั้นถ้าท่านเจอแปลกๆของแปลกๆอย่าไปจับมันเข้านะครับ บอกโอ้ยมันแปลกดีมันมาหาท่าน ครับงูดำตัวขนาดงูเท่าจงอางโอ้ใหญ่เบ้อเริ่มเลย นะครับมันเข้ามาหานะครับให้ทำอะไรครับให้มองหน้ามันเฉยๆนะครับให้มันมามองหน้ากันเฉยๆนะครับผมนั่งมองหน้ากันอ่ามาแล้วเหรอจ๊ะคุยเลยนั่งคุยเลย ครับท่านพี่จ๋า ท่านพี่มาจากไหนล่ะจ๊ะ นะท่านพี่มาจากภพภูมิไหน ท่านพี่บอกลูกได้ไหมแล้วเลขออกอะไรล่ะครับอย่างงูมันจะขดเลขให้ดู นะครับสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมาเยอะนะครับบางคนไม่เจอแล้วแต่ท่านนะครับผมแต่บอกไว้เลยว่าขดเลขให้ดูเลยนะ นะครับสิ่งเหล่านี้นะครับคุยก็รู้เรื่องนะครับมันฟังเรารู้เรื่องแต่เราฟังมันไม่รู้เรื่องนะบอกไว้ก่อนนะ นะพลังอะไรบางอย่างอย่าไปแตะต้องตัวเขา ตัวเขามีอาถรรพ์เพศภัยอันตราย นะครับเขาไปสัมผัสจากเลือกสวนไร่นาคนทันพระนาคาสันติเกยางไปเลือดไล่ ไปเลือกสวนไปเลื้อยมาตรงไหนมาแล้วก็ไม่รู้ นะครับไปแตะสัมผัสพลังพิเศษมนต์ดำเข้ามารวมตัวอยู่ในตัวของเขา เพราะฉะนั้นบางคนไม่ต้องไปรักเขาขนาดนั้นเอามือไปกอดเขาไปจับเขา นะครับเขาแปลงกายมาอย่าไปจับเขาเรียกอย่าขออนุญาตใช้คำนี้อย่าทะลึ่งไปจับ นะครับขออนุญาตใช้คำนี้นะ ครับอย่าทะลึ่งไปจับ นะครับเขาไม่ให้จับ นะครับผมแต่เองจับเองนะประมาณเนี้ยเพราะว่าสิ่งเหล่านั้นมันมีอาถรรพ์ครับผม นะครับอาถรรพ์เขาเรียกว่ารวบรวมเอาไว้หมดแล้วอยู่ในตัวงู นะครับของป่าของเขา นะครับจะไปรับประทานระวังให้ดีครับ นะครับผมไปจับมันจากป่าเนี่ยนะครับผมของทุกอย่างมีอาถรรพ์นะครับ นะครับกินแล้วนะครับชีช้ำกระหล่ำปีช่วยไม่ได้ นะครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เขาเข้ามากีดกั้นในดวงชะตาของท่าน นะท่านรู้หรือไม่ ว่าเขาตามท่านอยู่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะเขาตามคุณอยู่เพราะอะไรเราเปิดไพ่เสี่ยงทาย นะครับผมสิ่งเหล่านี้ตามอยู่นะครับและคอยกีดกั้นเวลามีใครเข้ามาจีบท่านอยู่ดีก็เป็นอะไรก็ไม่รู้ อยู่ดีก็วิ่งหนีไป เฮ้ยลองไปถามเขาดูสิว่าคุณเจออะไร ข้าพเจ้าฝัน ฝันว่ามีงูดำเข้ามา เข้ามาไล่เข้ามาดุ นะครับผมแล้วเป็นหญิงสาวที่น่ากลัว นะครับผมขึ้นอยู่กับภาพนะครับ ยิ่งเป็นเทวดาชั้นสูงยิ่งแปลงกายได้น่ากลัว นะครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันเป็นความเชื่อแล้วมันเป็นอะไรบางอย่างตามติด นะครับผมอยู่ใกล้ใครคนนั้นพังพินาศนะครับถ้ามาดีนะมาดีอีกเรื่องหนึ่งนะ นะครับมาดีแต่ว่าบางทีเขาไม่เข้าใกล้มันก็ซวย นะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับสังเกตกันให้ดี งูดำตามติด จะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาถ้าท่านตกตำแหน่งที่ดี ถ้าตกตำแหน่งไม่ดีใครอยู่ใกล้ก็ซวย นะครับผมใครเข้ามารู้สึกตกต่ำย่ำแย่ตกต่ำเบี้ยดิน นะครับผมมันเกิดอะไรขึ้นวะใกล้คนนี้ นะครับผมอยู่ดีๆก็ล้มหายอ่า อ่าล้มนอนนอนเสื่อไม่ใช่ล้มหายตายจากนะ นะครับผมแต่ถึงขั้นนั้นก็ได้ นะครับล้มนอนนอนเสื่อนะครับแต่ว่าพวกนี้เขาไม่ยุ่งเกี่ยวอยู่แล้วมันเป็นกรรมของเอง นะครับผมเพราะฉะนั้นมันเป็นเส้นวิ่งมาบรรจบพอดีท่านเรียกตามดวงชะตาก็คือเส้นวิ่งมาบรรจบเขาเรียกว่าเองเข้ามาในเส้นทางนี้เอง เข้ามายุ่งกับข้าเอง ช่วยไม่ได้ นะครับผมแล้วถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker นะครับผมนะครับผมให้ติปหมอซันได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับสิ่งดีๆกำลังจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านท่านเชื่อหรือไม่ครับ นะครับว่างูดำมีจริง นะครับขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีครับสวัสดีครับ